ช้าก่อนครับวัยรุ่นวันนี้ผม เอ ดี เอส ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมายนะครับ ที่สะดวกและปลอดภัยสุดๆ การันตีคุณภาพจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า สองแสน คนนะครับ เดือนนี้พบกับโปรโมชั่น สิบสอง สิบสอง นะผม แอดไลน์ แอด Clever Pay เพื่อดู Code ส่วนลด หนึ่งร้อย บาททุกวันนะครับ มีจำนวนจำกัดนะ สอง กิจกรรมบนเพจนะครับพ่อมด Clever Pay เนี่ยแจกของจุกๆมูลค่ามากกว่า สามหมื่น บาทนะครับ และอย่าลืมมี Code ส่วนลดของผมเนี่ย แปด อี แปด แปด เพื่อเป็น Code ส่วนลดเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับผมเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดก็ต้อง Clever Pay นะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆรักชาว อาร์ วี ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผม เอ ดี เอ อีกแล้วนะจ๊ะ จัดไปครับ สำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับ Fennik นะครับผมเออฮีโร่ tier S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  นะครับผมโคตรโหดเกิน โคตรโหดเกินด้วยนะ ก็ อี พี ที่แล้วเราอยู่กับป่าที่โกงนะครับ ในปัจจุบันนะ มาดิ เฮ้ย กูว่าไม่ใช่ละกูไปก่อนเพื่อน เพื่อกูแตกดิอย่างงี้ ตอนนี้ผมก็กด solo rank มานะครับ เอ้ยไม่ใช่ solo rank กดมากับเพื่อนนะครับ จัดไปครับ ก็สำหรับ Fennik นะ ผมแนะนำนะครับ ป่าก็เล่นได้ครับ ป่าก็ฟาร์มไวนะ เล่น carry ก็โหดนะครับ ยิ่งมากับเพื่อนที่มี support แบบเล่น support กดมา sup ให้เราอย่างเงี้ย ยิ่งเล่นง่ายนะครับ เออ ซึ่งตัวละครมันจริงๆอ่ะ เอาจริงๆคือล้วงยากอยู่แล้วนะ แล้วก็แรงด้วยนะครับ มีโอกาสสวนพวก assassin ได้หลายๆตัวเลยนะ ถ้าเล่นดีๆนะ ตาย แบะ โอเคครับ เก็บมาหนึ่งตัว มาเลยรันดอร์ ตอนนี้ ชิล ชิล โอ้โห เพื่อน มึงยังตีฮิตสุดท้ายนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะ ก็ตอนนี้เราก็จะเล่นง่ายหน่อย เราแก้รันดอร์ด้วยนะครับ แต่เราต้องเน้นยืนหลังๆนะ เฟนนิกอะมันล้วงยากอยู่แล้วนะครับ แรดมา กิ้งสวน เขาเรียกกิ้งหลบป่ะ อันเนี้ย <laughs> สวย โอ้โห อย่างนี้ตายดิครับ ยังเขียด โอ้โห เหลือทีนึง เหลือไว้ทำหอยอะไรล่ะ ไอ้น้อง ถอยเลยละกันอย่างนี้ อันนะ มาดิ มาดิ เออ มาเอ๊ะยิงกูดิ โอเคครับรับ wave ก็พอนะครับ ถ้าโดนกดดันหรือแบบ โถมเลนอะไรเงี้ยเรายืนหลังป้อมได้นะ ตัวเรามันเคลียร์ creep ไวนะครับ เรา skill หนึ่งปาไป เฮ้ย ตายนะอย่างงี้ดิมี่ แหลมนะ ตายซะ ปลาดักครับเขาเรียกปลาดักอันเนี้ยช็อตเนี้ย ดึงมา สวย แตก โอเค เก็บมาอีกหนึ่งครับสองศูนย์ สกอร์สี่สามนะครับทีมผม โอเค ถือว่าเอาเรื่องจัดๆนะ มา แล้วก็ ชิวๆกันก่อนนะครับ คือเล่น Fennik ถ้ามี sup ยืนให้ดีๆก็สบายนะครับ ตายนะอย่างนี้ ตายหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห รอดอีกแล้ว กูกะแล้วเฮ้ยเอ้ย damage ไม่เคยจะพอนะครับ แต่ต้นเกมก็ถือว่าแรงอยู่ดีนะ เอามัน โอเค ดังแบะไปดิ ดังแบะไปดิน้อง เอาไวโอโอ้ไวโอห้าวจัด โอเคครับ เราเลี้ยวเอาไวโอมาได้นะ ดอไม่กล้าเล่นนะครับ ก็เล่น Fennik นะ ผมแนะนำนะครับ ulti เนี่ย เวลาถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นตัวล้วงนะครับ แนะนำให้ปา ulti ใส่ตัวเองนะ แล้วเราก็ยืนเล่นในวง ulti ของเรานะครับ เราจะเล่นได้ง่ายนะ แล้วฝั่งตรงข้ามจะไม่กล้าล้วงนะครับ ยิ่งเราปา stack skill หนึ่งไปเนี่ย เฮ้ย เพราะนั่นแหละ ยิ่งเราปา stack skill หนึ่งไปนะครับ เขาจะยิ่งไม่กล้าเข้ามาล้วงเรานะ เพราะว่า ถ้ามาอยู่ในวงเรายังไงก็ตายนะครับ ในวง ulti นะ เออ แต่ตอนนี้คือผมอาจจะปาออกไปข้างนอกซะส่วนใหญ่ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามตัวล้วงเราก็เป็นรันดอร์มันล้วงเราไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ยากนะครับที่จะล้วงได้ นอกจากจะเป็นแรดอะไรเงี้ย นี่ปาดักหน้าไปดิ ตาย โอเคสวย เออ พุ่งหน้าไปดิครับผม โอเค เก็บมาอีกหนึ่ง เกือบตุย ฮัลโหล โอเคครับ เดี๋ยวเราเอากลับบ้านไปรีเลือดก่อนนะทุกคน ผมอาจจะต้องไปเลนล่างละ มาโอ้ป้อมแตกหมดเลยนะครับผมฮายาตัวเดียว เสี่ยวทั้งซอยนะครับ คือผมจะบอกอย่างนี้นะฮายาเตะนะครับ offlane เล่นได้ก็จริงนะ แต่ผมว่า ไม่ค่อยคุ้มนะครับ ทำไมถึงไม่ค่อยคุ้มนะครับ อันนี้อันนี้ส่วนตัวนะ ผมจะพูดในแบบส่วนตัวเลยนะ คือผมก็เคยเล่นฮายาเตะ offlane นะครับ คือตัวละครมันกดเลนได้ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันไม่สามารถเขาเรียกว่าอะไร มันไม่สามารถ fight เหมือนตัวละครอื่นๆได้นะครับ เออ คือมันต้องเล่นเป็น carry อ่ะ เข้าใจปะนั่นแหละ มันจะโหดในเลนประมาณนั้นนะครับ พอมันโหดในเลนแต่พอมา fight จริงๆ มันอาจจะสู้ยาก เพราะว่า ทีมอาจจะขาด damage หรือแบบขาดซีซีอะไรพวกนี้ไปนะครับ สวย เอาบ้านคืนไป โอเคครับ ค่อยๆไปนะ จริงๆตอนนี้ผม แต่ว่าขึ้นมาก็ดีเหมือนกันครับมันมีตีมี่อยู่นะเออขึ้นทารอนมาเอาไว้ดูดเลือดด้วยนะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนนะ เออสำหรับ Fennik นี่ผมแนะนำนะครับใครกำลังหัดเล่น carry แวน Fennik เนี่ยโหดจุด โหดสุดละนะ โจ๊กเกอร์โหดไหมโหดครับแต่ว่า มัน damage มันไม่สุดนะตาย รอบนี้ของจริงไอ้เหี้ย มึงรอบมาสองรอบละ รอบนี้ของจริงนะ โอเค เออสำหรับโจ๊กเกอร์คือ damage มันไม่ค่อยสุดเลย มันจะสุดก็ต่อเมื่อได้เปรียบเท่านั้นแหละนะครับพอเกมตามๆ damage มันไม่ค่อยจัดจ้านเท่าไหร่นะมาดิ ตายหมด โอ้โหยังมีโออีกเนาะ โอเคสวยเพื่อนเราเอาให้นะครับ เห็นไหมครับถ้าเราแบบว่า เล่นตัวละครที่แบบดูแลตัวเองได้อยู่แล้วนะครับแล้วกดมากับเพื่อนที่แบบเป็นลมให้เรานะครับเราก็จะเล่นง่ายขึ้นเยอะมากๆนะแต่เล่นโซโล่ก็คือไม่ใช่ไม่เก่งนะคือเป็นตัวละครที่เอาตัวรอดได้ดีมากนะครับตาย แตก นี่ครับยิงอัดหน้าไปหนึ่งทีนะ โอเคอย่างนี้ได้บ้อมนะครับ อย่างนี้ได้บ้อมนะครับ จัดมาสวยๆว่าจะหัดเล่น Fennik อยู่นะผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นครับแต่ก็พอเล่นได้อยู่นะเอองูงูปลาปลาได้อยู่ ได้ไหมโอเคกูได้ buff เว้ย ทำไมวะไอ้น้อง โอเคครับต่อไปผมจะ ขึ้นดาบแดงกันเลยก็ได้นะ หรือไม่ก็ออก Diminisher นะครับ แต่ผมอยากได้อยู่นะ Diminisher นะ แต่ Fennik คือมันไม่ต้องออกของแบบ ดี พี เอส อะไรมากมายนะครับมันเน้นใช้ skill หนึ่งมากกว่านะ burst ป่าตาย burst mage ตาย burst carry ตายก็คุ้มแล้วนะครับไม่ต้องออก item ดี พี เอส อะไรขนาดนั้นนะ ป่าดักไปอุ้ยอุ้ยตายแตกหนึ่งนะ flicker ออกก่อนนะครับผมจังหวะนี้ รอเชิงรอเซิงอยู่ไกลๆนะ สวยสวยจัดโอเคครับ เอาเรื่องเก็บมาสองว่ะ ตามได้ไหม นี่หัวสั่นไปนะครับโอเคโอ้โหไบโอแม่ง งก flick ด้วยนะ กว่าจะ flicker นะครับเกือบตายแล้วค่อยมา flick นะครับโอเค นี้เราน่าจะได้ buff อยู่ เพื่อนผมก็ยืนติดกับผมตลอดเวลานะ <laughs> ก็อาจจะเป็น roam ที่หลายๆคนไม่ค่อยชอบนะครับเพราะว่า ยืนติดแต่กับ carry ไม่ไปสนใจคนอื่นนะ เออแต่ว่าสำหรับ carry อย่างเราเราก็คือชอบนะครับ ถ้าใครเล่น carry ก็คือจะชอบ roam แบบอย่างเงี้ยแหละ แต่ถ้าหลายๆคนเล่นป่าเล่น offlane อะไรเงี้ยอาจจะไม่ชอบนะแต่กูว่าจังหวะนี้กูโดนลาด dark ละ เอ้ยโอเคดึงไม่โดนอย่างงี้กูก็ถอยดีครับ โอ้โหน่าจะต้องเสียว่ะ ทีมผมไปตีมังกรทองกันนะอย่างงี้เราถอยดีกว่านะครับ นี่ไงโดนไปแล้ว เล่นได้เปล่า เล่นได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราได้ดาบแดงก่อนนะบอกเลยหวานหวาน โอเคครับได้มังกรมาที่เรียบร้อยเว้ย ตัดแดงเลยครับ เล่น carry คือแบบยิงฟรีก็จบแล้วนะครับยืนดีๆนะ แล้วโอ้โหเพื่อนกูเอาให้ นี่แล้วเพื่อนกูเอาสุดไหมเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมึงเอาจริงเฮีย มึงเอาสุดเกิน เว้ยเวเลตกูร้องนะตอนเนี้ยคือแบบเฮ้ยมึงกินตามอะไรกูนักหนาวะไอ้แก๊ก โอ้โหเพื่อนผมมันเอาสุดเกินว่ะ โอเคครับขายไม่กี่บาทได้เฟนริวทูธแล้วนะทุกคน ถ้าเราได้เฟนริวทูธคือแบบเราจะโหดมากเลยนะสำหรับเฟนนิกนะผมว่าเจาะเกาะในชิ้นหนึ่งก็พอละนะครับ ปาทิวดักไปนะเผื่อตัวหลังเขามาเติมนะ เขาไม่กล้าเข้านะครับ โอเคสวยทีนี้แตกไปนะครับได้ป้อมนะครับช็อตนี้ ปล่อย dark มาไม่ได้ช่วยอะไรนะช็อตนี้ จบบ้านมาเลยครับผมสกอร์มาเก้าศูนย์เจ็ดนะครับ ถอยเลยถอยเลยอันนี้ถอยก่อนดีกว่าผมว่านะ ถอยไปเลยถอยไปเลย เฮ้ยฮายาเตะมันตามว่ะ ป้อมล่างได้อยู่นะเพื่อน ผมรอซ้อนเพื่อนผมมานะเพื่อนผมมาเล่นห้าวจัดนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะแตกฟรีเอาเด ถ้าไม่ช่วยมันฮะ โอเคต่อไปผมจะขึ้น Diminisher นะครับ โหดนะ Diminisher เนี่ย ถ้าใครเล่นป่าก็คือแนะนำเลยนะครับเจาะเกาะ Diminisher นะโหดเลยนะครับ คือตัวมันอย่างที่ผมบอกอะพวกความเร็วโจมตีมันไม่ไม่ต้องไม่ต้องไปใช้ก็ได้นะครับ คือมันเก็บ stack ครบมันก็แรงละนะเฟนิกอะ เลยแต่นอกจากคุณจะยิงไม่เข้าคุณถึงจะออกพวกแบบมูรามาสะหรือไม่ก็อะไรนะ Morning Star นะเออ ก็อยู่ที่สถานการณ์เกมนะครับ แต่ถ้าเฟนิกคือมันเป็นตัว burst damage อยู่แล้วนะ ไม่รอด โบ๊ะบะจังชัดนี่ ก็แนะนำนะครับเหมือนเดิมครับ เล่นเฟนิกนี่คือคุ้มสุดละนะ ผมว่าโหดกว่าแวนอีก คือได้ทุกตัวนะครับสำหรับเฟนิก ยืนดีๆก็คือยังไงก็เก่งนะล้วงยากด้วยนะ พวก assassin นี่ก็ยิ่งไม่ชอบนะครับเพราะมันแรงด้วยนะครับล้วงก็ยากนะเข้าถึงเข้าไม่ถึงก็คือตายนะครับ เฟนิกมันฟรีจัดนะ โอเคครับตีบ้านไปก่อนนะช็อตนี้ช็อตนี้ โอ้โหชิบหายแล้วว่าจะปา skill ใส่ไบโอไปโดนตีมี่นะครับ ไบโอก็จะแตกไม่กล้าเข้า fight เห็นไหม มาเลยตายอยู่ดีนะครับ ตายหมด flicker โยกนี่อ่ะ flicker โยกของจริง Diminisher ผมมาแล้วนะเดี๋ยวผมกิ้งยัดเลยนะครับ ไฮตรงไฮเตะนี่ไม่เคยหวั่นอยู่แล้วนะ กิ้งยัดแล้วก็เปิด Diminisher นะครับ มาดิ มาดิฮัลโหลโอ้โหแม่ง ฉลาดจัดเหมือนกันนี่หว่าเนี่ยโอเคครับก็ น่าจะจบเกมเฮ้ยไม่จบเฮ้ยเอ้ยทีมกูตายหมดอะไรครับนี่ ถอยก่อนเลยครับเออ โอเค ต่อไปผมก็จะขึ้นตายเกิดดีกว่านะครับทุกคน Fennik เนี่ยจะโหดมากๆตอนมีตายเกิดนั่นแหละ เพราะอะไรรู้ปะ ฝั่งตรงข้ามมันไม่กล้าล้วงไง คือเข้ามาล้วงไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ พอได้ก็มีตายเกิดนะครับ มันทำให้ฝั่งตรงข้ามมันลังเลนะ ที่แบบจะเล่นกับเราอะไรเงี้ยนะครับ เออ จะตีทันไหมเนี่ยกู ไม่น่าทันนะผมว่า โอเคไม่ทันละ รันดอร์มาด้วย ถอยเลยช็อตนี้ เดี๋ยวเสียดายอีกรอบนะครับ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็เหลือป้อมบนอยู่ป้อมหนึ่งนะครับทุกคน ก็ หาตังค์ซื้อไตเกิดนะครับ โอเค แต่ผมชอบมากนะ Fennik ออก Diminisher ก็โคตรโหดนะครับ เอาดีๆเล่นโหดเลย มันเห็นผมนะ Fennik มันก็ดีนะครับ เวลาเปิดตาฝั่งตรงข้ามเนี่ย แต่ว่าข้อเสียคือเราเห็นเขาเขาก็เห็นเราเหมือนกัน <laughs> อันนี้คือข้อเสียของมันนะ แต่ก็ไม่ใช่ข้อเสียหรอก คือมันเป็นข้อดี ก็คือเรามันจะได้ไม่โกงเกินไปด้วยนะครับ แต่สำหรับผม Fennik มันก็เป็นตัวละครที่แบบ เอาตัวรอดง่ายนะครับ คือมันไม่ต้องกดอะไรอะ passive เด้งก็จบนะครับ รู้ว่าฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงไหนนะ เหมือนมี hack map เล็กๆอะ <laughs> ประมาณนั้น ไล่ดิเพื่อน อย่าให้มันรอด ช็อตมันสวย โอเคครับ อย่างนี้จบเกมนะ รอดยากครับฝั่งครับ นี่อยู่นี่หรือเปล่าไฮเตะ อยู่ไหนเอ่ย โอ้โห ไม่ทันว่ะ ลุงงี้ flick ยิงแม่งดีกว่านะฮะ แต่ Fennik มันลั่นช้านะครับ ต่อให้คุณ flick ยิงไปก็ไม่รู้จะยิงทันหรือเปล่าด้วย มันลั่นช้ากระสุนมันอะ เพราะเราไม่ได้ออกของตีไวเลยขนาดนั้นครับ โอเค แต่น่าจะจบเกมละ กาดา อ้าว สวยดีไฮเตะตาย นี่ไง ข้อเสียของไฮยาเตะ offlane นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Fennik นะครับ carry tier S นะครับทุกคน โคตรแบกนะ ตัวนี้ เล่นคนเดียวก็โหดครับ เล่นกับเพื่อนก็โหด ยิ่งเพื่อนเป็น sup ยิ่งโหดนะครับ เออ ต้องไปลองกันดูนะครับผม ไป